ยินดีต้อนรับสู่โลกของเรื่องลึกลับคาถาโบราณ และเรื่องเล่าสุดสยอง ถ้าคุณชอบอะไรที่ไม่ธรรมดา กดติดตามตอนนี้ สั่นกระดิ่งไว้ให้ดี เพราะคุณอาจได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน แชร์ไว้ให้เพื่อนรู้ว่าของจริงมันอยู่ที่นี่
เรื่องจริงจากยายปานและตาใบอาไป หมาน้อยผู้พลีชีพสู้ผีปอบคลางเดอะเฮสยองที่บึงกาฬกับหมาโตเดียวที่ยอมตายแทนเจ้านาย
มันเป็นหมาตัวเดียวในชีวิตที่ยอมสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น มันตายแทนฉันจริงๆหลานเอ้ย คำพูดของยายปานกับน้ำเสียงสั่นเครือ หลังเหตุการณ์คืนเดือนดับที่ไม่มีใครลืม
ปลายเดือนตุลาคมปี 2548 ขณะที่ฤดูฝนเพิ่งผ่านพ้นไป ลำห้วยหน้าแห้งกลายเป็นดินเละ ยามค่ำคืนเงียบสงัด จนได้ยินเสียงใบไม้ร่วง คืนหนึ่งขณะยายปานกำลังจะนอน ได้ยินเสียงแปลกจากใต้ถุนบ้าน เสียงแทะกระดูกกรุกกรุกกาบ เหมือนคนแก่กำลังกินตับดิบ
อาไปเห่าลั่นอย่างบ้าคลั่ง วิ่งวนไปรอบบ้าน กัดพุ่มไม้ กัดรั้วไม้ไผ่ และนั่งเฝ้าหน้าประตูไม่ยอมหลับเลยทั้งคืน ตาใบคิดว่าอาจมีสัตว์เข้ามา ก็ถือไฟฉายออกไปดู ตาไม่พบอะไรนอกจากคราบเมือกสีน้ำเหนียวเหนียวๆที่พื้นดินหน้าบ้าน กับเส้นผมสีขาว ยาวติดอยู่ที่ตะปูพระโท
2 วันต่อมาลุงแถบชายเฒ่าหลังหมู่บ้านเพิ่งรอดจากอาการช็อกตายชั่วคราว หัวใจหยุดเต้นไป3 นาที บอกกับหลวงพ่ออินที่วัดว่า กูเห็นมันเดินกลับหัวกลับหางตามเบาห้วย มันโผมจนเห็นซี่โครงหน้าเหมือนคนแก่ผสมหมา กลิ่นเน่าโชยไปทั้งป่า มันเล็งบ้านตะไบกัดจะกินตับคนแก่
หลวงพ่อจึงรีบบอกให้ตาใบกับยายปาน จุดธูปขอขมาเจ้าป่า พร้อมให้พระมาแขวนหน้าบ้าน และเตือนว่า ถ้ามันมาอีก อย่าเปิดประตู อย่ามองตา อย่าทัก ปล่อยมันไป
ค่ำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2548 ขณะทั้งทายายกำลังนอนบนบ้านอาไปลุกขึ้นจะตั้งเตียง หางตั้ง ขู่ลั่นจ้องไปที่ประตูหน้าบ้าน
จากนั้นเสียงกึกรืดแกรกก็ดังขึ้นเสมือนมีเล็บคนขูดกับพื้นไม้ เสียงหอบช้าๆหนักๆ เหมือนลมหายใจของคนใกล้สิ้นใจ ลอยเข้ามาทางรอยแตกของไม้กระดาน
ตาใบรีบคว้าปืนลูกซอง แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองไม่มีแรง เหมือนถูกกดทับจนขยับไม่ได้ อาไปเห่าอย่างบ้าคลั่ง แล้วพุ่งกระโจนออกหน้าบ้าน ผ่านประตูที่เปิดแง้มอยู่
เสียงสู้กันดังสนั่นเห่ากัดเสียงดังชึกชึก พร้อมเสียงกรีดร้องแหลมของสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เสียงเนื้อฉีก เสียงตะกุย และเสียงหอบหนักปนเสียงคูคำราว ทุกอย่างเงียบลง ในเวลาไม่ถึง 5 นาที
อาใบตื่นจากอาการอัมพาตชั่วคราวตอนเช้า รีบเดินตามเสียงครวญครางของยายปาน ที่กำลังกอดร่างของอาไบที่นอนแน่นนิ่งใต้ต้นตะเคียน ร่างของมันฉีกขาดเป็นริ้วๆ หางหลุด ตัวเต็มไปด้วยแผลข่วน แผลกัด มีเลือดดำไหลซึมออกจากปาก
ใต้เล็บของอาไปมีเศษเนื้อสีเทาดำติดอยู่ เหมือนมันกัดเข้าไปในเนื้อผี ริมปากของมันยังคาบเส้นผมยาวสีขาวบางๆ อยู่ ตั้งแต่วันนั้น ผีปอบไม่เคยกลับมาอีกเลย ไม่มีเสียงแทะ ไม่มีเสียงข่วน ไม่มีกลิ่นเน่า
แต่ทุกคืนตอนเที่ยงคืนยายปานยังได้ยินเสียงอาไปเดินวนใต้ถุนหางกระดิกเบาๆ เหมือนมันยังคงทำหน้าที่ปกป้องตายายอยู่ หลวงพ่ออินกล่าวในงานทำบุญให้หมาว่า
มันไม่ใช่หมาธรรมดา มันอาจเคยเป็นผู้มีบุญที่เกิดมาเพื่อปกป้องเจ้านาย สู้กับวิญญาณอาฆาตในร่างปอบป่า มันยอมแลกชีวิตเพื่อความรัก
ที่โคนต้นตะเคียนหน้าบ้าน ตาใบกับยายปานสร้างศาลเล็กๆ มีรูปหล่อหมาสีน้ำตาลตั้งอยู่ พร้อมจานข้าวเล็กๆ ที่ใส่ของโปรดของอาไปทุกวัน ทุกครั้งที่มีคนมาเยี่ยม ยายปานจะพูดเสมอว่า หมาบางตัวมันไม่ได้เกิดมาเพื่อเห่า แต่มันเกิดมาเพื่อตายแทนคนที่มันรัก อย่างอาไป
เรื่องนี้อาจทำให้คุณระแวงเสียงฝีเท้าในความมืด เพราะบางครั้งสิ่งที่คอยปกป้องเราอาจจากไปโดยไม่มีโอกาสได้ขอบคุณ เหมือนอาไป
ไม่ใช่ทุกวันที่คุณจะได้ยินเรื่องของหมาตัวหนึ่งที่ยอมตายเพื่อคนที่มันรัก ถ้าเรื่องนี้สะเทือนใจคุณ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งไว้ เพราะยังมีเรื่องจริงที่ลึกลับยิ่งกว่านิยาย รอให้คุณมาพิสูจน์
หากคุณมีแนวคิดหรือเรื่องราวอาถรรพ์ที่น่าสนใจ อยากให้เรานำเสนอ สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกับเราได้เลย และคะแนนคลิปนี้คุณให้คนละกี่แชร์ดีครับ